มาโรงรายงานตัวจ้านะคะ คุณเปีย มาโรงกดห้ามาเด้อจ้า <laughs> มาเด้อจ้า วันนี้กินอะไรกันเนี่ย คิดเอาไว้หรือยัง พ่อบ้านแม่บ้านก็ตื่นมาก็คิดเรื่องกับข้าวเนาะ ส่วนคนทำงานก็คิดเรื่องทำงาน ส่วนคนค้าขายก็คิดว่าโอ้ยวันนี้จะค้าขายดีมีกำไรหรือเปล่า ขอให้ดีมีกำไร ขอให้ดวงดีแหละ คิดแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ ห้าห้าห้ามาจาก พี่รันทมมาลงนะคะ คุณน้ำฝนเกิดปีเถาะ คุณสุพันนีใช่ไหม คุณสุพันนี อ่ะ มา มังกรอ่อนข้อจ้ะ มังกรที่น่ารัก เกิดพศสองห้าสามหนึ่ง อายุ สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด นะคะ ประตูงานเปิด ประตูเงินเปิด ประตูรักปิด <laughs> ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประตูมันปิดอะแต่ว่ามันเป็นประตูที่แบบอยู่ข้างๆเองนะ ตัวเองอะมองไม่เห็น เวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมา จริงๆมันมีทางออก มัน มันมีโอกาส แต่บางทีอะเราอาจจะมองแค่มุมเดียวเนาะ นะคะ ต้นสัปดาห์ดี เดินทางได้ เซ็นสัญญางานได้ คิดจะทำอะไรทำ คิดจะลุยอะไรลุย ถือว่าเป็นจังหวะดีเรื่องงาน มีโอกาสปรับตำแหน่งในเรื่องของการงานด้วย เนาะ ค้าขายดี เดินทางได้ บางคนจะซื้อรถจะเปลี่ยนรถ บางคนกำลังจะวางแผนในเรื่องของการเดินทาง บางคนกำลังคิดจะกิจกรรมทำกิจกรรมอะไรสักอย่างในนี้มันถึงมันบอกเลยว่าคุณจะจิตใจเด็ดเดี่ยว นะคะ คุณจะจัดการเรื่องงาน คุณจะมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ที่มันบางทีมันต้องต้องทำอ่ะ บางทีจำเป็นต้องพูด บางทีมันจำเป็นต้องเคลียร์ บางบางทีมันจำเป็นต้องทำอ่ะ บางทีจะมีคนไม่ชอบนะ แต่ทำไปเถอะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีไม่เอาเปรียบใครเนาะ เรามองที่เขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ เราไม่ได้พูดให้ร้ายใคร เราไม่ได้ทำไม่ดีเพื่อจะเอาเปรียบใครนะคะเนาะ แต่มันจะน้อยนิดนึงนะ เออ ความรักสัปดาห์นี้บางคนติดต่อแฟนไม่ได้ บางคนสามวันดีสี่วันป่วย คุณก็พูดไม่ค่อยเพราะ พูดไม่ค่อยหวานด้วย บางทีก็ยื่นคำขาดกับแฟน พูดแรงกับแฟน เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรัก โสดอยากให้โสดไปก่อน ถ้ายังหาทางออกในเรื่องของความรักมากไป จะบอกเลยนะว่าบางทีไพ่แบบเนี้ย กดดันแฟนมากไป กดดันเพื่อนมากไป กดดันลูกน้องมากเกินไป ก็ยังไม่เกิดประโยชน์อะไร ยังไม่ได้ทางออกที่ดี เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักพูดนะคะเนาะ ลุยทำอะไรทำเลยต้นสัปดาห์เนาะ เหงื่อ เหงื่อ เหงื่อหยดได้ตังค์ ยิ่งเหนื่อยเงินยิ่งเข้า แต่บางทีเงินก็หายากยากเนาะสัปดาห์นี้ เออ แต่บางคนก็ใช้เก่งจ้า คุณจะไปปาร์ตี้ไปงานเลี้ยงไปทำอะไรของคุณนั่นแหละ อืม นะ ระวังป่วยช่วงปลายสัปดาห์ดูแลตัวเองสักหน่อย แต่บางคนคนในครอบครัวหรือคนที่บ้านอาจจะป่วยก็ได้นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไม่ดีนะ นอกนั้นโอเค นะจ๊ะ มาต่อ คุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าอายุสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้ามังกรทะยานสู่สวรรค์จ้ะ ประตูงานเปิดเออเปิดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ประตูเงินเปิด ประตูรักก็เปิด สายมูก็มาจากสัปดาห์นี้หลายๆคนเนี่ยกำลังคิดจะไปมูไปไหว้ไปทำอะไรดีเนาะไปไหว้เทพไปไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนชอบแนวนั้นแต่อีกแนวนึงนะคุณก็กำลังจะเป็นจังหวะที่แบบกำลังจะไปทำสวยทำศัลยกรรมทำผมทำหน้าทำอะไรให้ตัวเองดูดีขึ้นน่ะเออนะคะ คนทำการทำการช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่แบ่งปันเรื่องงานขยายตลาดถึงเวลาต้องมีงานที่สองธุรกิจที่สองนะคะมีอย่างอื่นมาทำเพิ่มคนค้าขายก็จะมี feel ที่เอ๊ะมันดีเนาะแต่มันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแอบ drop ไปนิดนึงเหมือนกันมีคนมาแชร์ตลาดฉันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องขยันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นการแบ่งงานจัดสรรเรื่องงานเราเอาเท่านี้เธอเอาเท่านี้ถ้าเกิดถึงเวลาจริงๆการร่วมดีลงาน co กับคนอื่นก็เป็นจังหวะดีการแบ่งปันผลประโยชน์พูดคุยกันก็มีโอกาสเป็นไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถ้าใครจะทำอะไรเพิ่มจะแบ่งปันจะแชร์อะไรกันถือว่า work จ้ะแต่ไม่เอาแชร์แฟนเนาะ <laughs> นะคะหลายๆคนฉันไม่แชร์แฟนจ้ะนะคะอ่ะสัปดาห์นี้ดีดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์สัปดาห์นี้จะเจอคนคิดลบเจอเจอคนน้อยอกน้อยใจแต่บางทีเราก็ไปน้อยใจแฟนน้อยใจเพื่อนน้อยใจคนในที่ทำงานก็ได้นะรักใหม่ๆโดดเด่นเนื้อหอมวางแผนในเรื่องของการแต่งงานแต่งการมีอนาคตด้วยกันแล้วแต่ถ้าเกิดอยู่กันมานานบางทีจะน้อยใจแฟนนะแฟนติดเพื่อนแฟนติดเกมแฟนติดใครจ้ะเออเนาะ ตกงานจะมีดวงได้งานแต่บางคนก็จะทำงานเพิ่ม สองสาม อย่าง มี มีดวงต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างในช่วงสัปดาห์นี้แหละมันเป็น feel แบบลังเลลังเลเนาะค่อยๆคิดนะคะอ่ะมาต่อ จะไปสวนผลไม้จะไปบ้านเพื่อนจะไปคุยเรื่องงานเรื่องการไปจ้ะ เนาะเออนะคะ นะอย่าเก็บตัวเหงาๆอยู่ที่บ้านนะมาต่อ สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีนะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะเรื่องผมเรื่องผิวหนังหรือของคู่ในร่างกายนะจ๊ะดูแลตัวเองนิดนึง คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ดจ้ะอายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ดมังกรร่าเริง มังกรร่าเริง ป่วยหรือเปล่าเนี่ยประตูงานปิดทำงานไม่ค่อยเต็มที่ช่วงวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดน่ะไม่ค่อยดี นะคะประตูเงินเปิดงานสะพัดเงินดีขึ้นประตูรักเปิดอ่ะต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดีและเจ้าชะตาได้ไพ่แบบนี้ด้วยบางทีเราอาจจะไม่ค่อยสบายตัวเราอาจจะป่วยเราอาจจะเบื่องานเราอาจจะพักงานบางคนก็ตกงานอ่ะเนาะเออบางคนก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวหรือค่าใช้จ่ายเยอะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อืม ยี่สิบสองเป็นต้นไปดี ไพ่สองใบนี้มันหมายถึงว่าปัญหาทุกอย่างคุณจัดการได้หมดหรืออาจจะเจอคนช่วยก็ได้แต่บางทีถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นบางทีคุณจะเจอคนที่กดดันทำให้คุณรู้สึกเครียดต้องคุยอะไรกับใครก็อาจจะเจอคนพูดข่มหรือกดดันทำให้ไม่สบายใจก็ได้แต่ถ้าพูดถึงความก้าวหน้าเรื่องงานมีโอกาสก้าวหน้าปรับตำแหน่งแต่บางคนก็ เขาให้งานเพิ่มแต่เงินไม่เพิ่มอ่ะยังไงก็ตามเหนื่อยเหนื่อยแล้วยังได้ตังค์ยังดีกว่าไม่ได้เนาะนะคะสุขภาพต้นสัปดาห์ไม่ค่อยจะสู้ดีกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มโอเคขึ้นระวังผื่นแพ้คันแพ้อากาศแพ้อาหารนะจ๊ะ เนาะสัปดาห์นี้พี่หวานมองว่าเดี๋ยวคุณจะฟิตขึ้นมาคนค้าขายก็จะค้าขายดีเงินจะเข้าการติดต่อเจรจาเรื่องงานจะจัดการได้ในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่รักไม่ค่อยหวานนะเออบางทีพอรักไม่หวานเนี่ยแซวกันไปแกล้งกันไปก็อย่า อย่าไปทะเลาะกันเนาะบางทีก็อยากจะให้แฟนเอาอกเอาใจสักนิดนึงภาระค่อนข้างเยอะนะตัวคุณน่ะสู้ๆจ้ะนะคะโสดจริงๆอยากให้โสดไปก่อน แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็เรียนรู้ปรับความเข้าใจกันศึกษากันให้ดีอะไรยอมได้ก็ยอมเนาะเออต้องเป็นอย่างนั้นแหละ สองห้าสามหนึ่งไปหรือยังอ่ะพี่หวานไม่รู้คุณโดนัท พอเอ่อปีปีอะไรจ๊ะชวดฉลูไหม คุณที่เกิดพศ สองห้าสี่สามนะคะอายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้ามังกรจอมพิโรธมังกรเด็ก ขี้โมโหเหรอประตูงานจริงเปิดนะแต่แบบว่าคิดแล้วไม่ทำหรือเปล่านอนเก่งหรือเปล่านะคะนะไอเดียบรรเจิดเลิศมากช่วงสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประตูเงินก็เปิดนะคะ ประตูรักก็เปิดเอ๊ะช่วงนี้มันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะเบื่อแฟนเบื่อรักเบื่องานอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปปีกวิเวกวางแผนอยากจะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่วางแผนอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่หรือว่ารอข่าวรอข่าวจากใครจ๊ะนะคะสัปดาห์นี้รอข่าวได้ข่าวเป็นข่าวดีด้วย โสดมีโอกาสพบรักไม่โสดก็มีโอกาสจะเจอคนที่แบบทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะอย่านอกลู่นอกทางบางคนก็จะได้รับข่าวดีจากแฟนจากลูกเต้า มีลูกหรือยังไม่รู้นะคะใครอยากมีลูกปั๊มหน่อยทำการบ้านสักนิดนึงมีดวงไปถือศีลไปปีกวิเวกไปพักผ่อนกับคนที่เรารักโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์นะจ๊ะแต่บางคนก็วางแผนเนาะวางแผนขอหยุดงานขอลางานจะได้ลาไหมได้ข่าวดีก็ต้องได้ลาสิเนาะเออนะคะลุยจ้ะสู้ๆสักนิดนึงรอข่าวเงินมีโอกาสได้เงินติดขัดมีปัญหามีคนช่วยเหลือจ้ะ นะเออ ถือว่าดีแหละอย่าไปยุ่งเรื่องของใครดีที่สุดอย่าไปเบื่อแฟนอย่าไปชวนแฟนทะเลาะบ่อยอย่าคาดหวังเยอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่สัปดาห์นี้จะได้ยิ้มกว้างๆนะจ๊ะ เออมาต่อ ขาดวิตามินอะไรไหม บำรุงตัวเองสักหน่อยนะช่วงเนี้ยเหมือนแบบมันง่วงบ่อย นะคะอ่ะครบแล้วเนาะอ๋อ มังกรเขามีแค่สีอ่ะมาดูเรื่องสี สัปดาห์นี้มังกรอ่ะถือว่าดีเกือบจะทุกปีนะไพ่รวมๆเนี่ยเพราะฉะนั้นนะถือว่าดวงค่อนข้างจะดี เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเสริมดวงตัวเองด้วยนะดีแล้วก็ต้องขยันดีแล้วก็ต้องดีให้มันเพิ่มขึ้นนะอย่างน้อยขอให้ดีกว่าเมื่อวานก็แล้วกันโดยเฉพาะจิตใจเราเนาะนะคะโทนสีเป็นโทนส้มโทนน้ำตาลจ้ะ การทำบุญเสริมดวงเนาะทำบุญกับคนป่วยคนพิการช่วยเหลือหมาแมวได้ มีหนี้อย่าเหนียวหนี้นะ ถ้าอายุยังน้อยๆอยู่หรือแบบ อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรอะทำประกันชีวิตประกันสุขภาพ เอาไว้ให้ตัวเองหน่อย ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองด้วยเนาะดีกว่าเอาเงินไปเสียอย่างอื่นนะจ๊ะ เนาะมาลงสามหนึ่งใช่ไหมโอเคขอบคุณจ้า ไปแล้วพอดีเลยเนาะเมื่อกี้ห้าแปดโชคไม่ค่อยเด่นนะจ๊ะห้าแปดเก้าสื่อนำโชคมาจากเลขบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานของคุณ หรือน้องหมาน้องแมวอาจจะให้โชคก็ได้ อย่าเล่นเยอะเนาะโชคมันไม่ค่อยเด่นนะจ๊ะ